จุดเด่นของอะไหล่ม็อบรุ่นนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยจ้า สปริงนะคะ ความแข็งแรงของเขาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ย เป็นสแตนเลสนะดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ เป็นสแตนเลสนะ ความแข็งแรงมันมากกว่าพลาสติกอยู่แล้วค่ะ กดปิดกดปิดไปได้เลยนะคะ เปิดปิดเปิดปิดนี่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของหูหิ้วนะคะ ส่วนด้านบนที่มีหูจับ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซตนี้ก็จะมีในส่วนของหัวนะคะ ทั้งเซตนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอบโจทย์นะ ตัวพลาสติกที่ทุกคนใช้แล้วมีปัญหาบ่อยนะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เซตนี้ที่ทุกคนจะได้ไปนะคะ ก็คือจะได้ด้ามนะคะ1ชุดนะ แล้วก็หัวนะคะ แล้วก็ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ2ผืนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ @overclean นะคะ OVERCLEAN ทักมาได้เลยนะคะ ทั้งเซตนี้ 390 บาทค่ะ ราคาโปรนะคะ แล้วตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ